ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ ให้กำลังใจพวกเราดีกว่าค่ะ อย่าอย่ากดดันพวกเราเลยค่ะ เพราะว่า หนูเองก็ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ง่ายเหมือนกันค่ะในอยากให้ มันเป็นเรื่องของเราสองคนจริง ๆ แล้วหนูก็อยากให้มัน จบแบบสวยงาม
ให้กลับไปวันนั้นไม่กี่ครั้งก็ยังจะเลือกรักเธอทุกครั้ง ไม่มีใครทั้งนั้นที่ใจฉันต้องการ ให้โอกาสได้คิดไม่กี่ครั้งก็จะตอบว่ารักเธอทุกครั้งก็เพราะเธอนั้นมีเพียงคนเดียวเท่านั้นยังไงก็คือเธอ ยังไงก็คือเธอ ยังไงก็คือ
อ่ะผมเขียนเพลงนี้แค่อยากจะบอกว่าขอบคุณเธอ มีอีกหลายสิ่งที่ยังไม่เคยได้บอกคุณเลย ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแสนนานเท่าไหร่แต่ความรู้สึกไม่เคยเปลี่ยนไปในทุกๆครั้งที่กอดคุณอ่ะคือรักยังไงก็รักอย่างนั้นมาตั้งแต่วันแรก ขอบคุณที่รักกันตอนในวันที่ no one care และหลายๆครั้งไอ้ที่ผมทำผมรู้ว่ามันแย่แต่เธอเชื่อไหมทุกครั้งที่เจอเธอมันยังเป็นเหมือนวันแรก You my soul, you my passion แรงบันดาลใจ I know you know นอกจากเธอผมไม่ต้องการใคร และสิ่งสิ่งเดียวนับต่อจากนี้ไป ขอแค่เพียงให้เรามันเดิมตลอดได้ไหม แค่มีเธอ อยู่เคียงข้างฉัน ไม่ต้องการใครทั้งนั้นอ่ะ
ให้กลับไปวันนั้นไม่กี่ครั้งก็ยังจะเลือกรักเธอทุกครั้ง ไม่มีใครทั้งนั้นที่ใจฉันต้องการ ให้โอกาสได้คิดไม่กี่ครั้งก็จะตอบว่ารักเธอทุกครั้ง
อ่ะ
ก็เพราะเธอนั้นมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
อ่ะ
ยังไงก็คือเธอ
ไม่ง่ายเลย เพราะปรางก็ค่อนข้างกลัวจะซ้ำรอยเดิม อะไรนิดนึงเราก็จะแบบคิดเยอะเดี๋ยวเหมือนตอนนั้นอีกแน่เลย แต่ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาแบบช่วยเรา พอเราเริ่มรู้สึกเขาก็จะแบบเหมือนพยายามพูดอธิบายว่าเอ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้ให้เรามั่นใจ ก็โชคดีที่เขาเปลี่ยนได้ แต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างหรอกแต่งกับคนนี้แหละ แต่ว่าแบบยังไม่ใช่ตอนนี้
บอกว่าเธอคือคนที่ฉันรักมากมายก็เพราะเธอเธอนั้นไม่เหมือนใครแค่เป็นเธอก็ไม่ขออะไรขอแค่เพียงให้เรามันเดิมตลอดได้ไหม แค่มีเธ
ตอนนี้นะคะ ปรางกับโต้ง เป็น เพื่อนที่ดีต่อกันค่ะ จริงๆเป็นการพูดคุยตัดสินใจกันเมื่อประมาณสองเดือนได้แล้วค่ะ พอมันเป็นเรื่องของการแต่งงานนะคะ มันมี ดีเทลค่อนข้างเยอะ มีรายละเอียด มีอะไรหลายๆอย่างให้ ให้พวกเราต้องหันหน้ามาคุยกันทบทวน ในจุดประสงค์อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยค่ะ จริงๆหนูเองก็ยอมรับค่ะว่าหนูก็เพิ่งรู้ว่าการพัฒนาจากคนที่เป็นแฟนกันไปสู่คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกันเป็นครอบครัวมันมันมี detail ค่อนข้างเยอะ หนูเองกับโต้งก็ได้เรียนรู้กันมาเรื่อยๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันก็เป็นอีกจุดเปลี่ยนหนึ่งที่พวกเราเองก็ยอมรับค่ะว่ามัน มันมีอะไรหลายๆอย่างที่พวกเราจะต้องมานั่งคุยกันใหม่ ส่วนหนึ่งอ่ะตัวหนูก็อยากจะ ให้เกียรติความรักสิบปีที่สวยงามของหนูมากๆอะค่ะ ให้กำลังใจพวกเราดีกว่าค่ะ อย่าอย่ากดดันพวกเราเลยค่ะ เพราะว่า หนูเองก็ ไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ง่ายเหมือนกันค่ะ ในปัจจุบันยอมรับค่ะ มันเป็นโมเมนต์ที่สวยงาม เกิดขึ้นจริงทุกๆเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวค่ะ ถึงแม้วันนี้มันจะเป็น มันอาจจะกลายเป็นแค่ความทรงจำที่ดีของหนูกับโต้งนะคะ แต่ว่า พวกเราก็จะยัง เก็บมันไว้อย่างดี แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันคอย support กันเสมอค่ะ
ยังไงก็คือเธอ ยังไงก็คือเธอ